เชนเพิ่นมีข่าวดีหยังเด้มื้อนี้
เพิ่นว่าสิมารุ่นว่าเจาะน้ำบาดาลนั่นแหละ
โอ
บ่เช่นมาบอกหั้นนะ
้ มีอ่าข่าวดีอีกแล้วเนาะ
โดย
อ่าตัวเรื่องที่ดินก็หากำลังผ่านไป
โดย
อ่าบัดนี้ได้รับข่าวดีเข้ามาอีก
โดย
คิดอยู่บ่ว่าสิได้นั่น
ก็คิดอยู่แหล้วเจ้าเพิ่น
<laughs> เนาะเพื่อนเป็นจังไดเด้มื้อนี้ ตะเวนคอยคำลงแรงอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านโกกระทันเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยเอา กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะ กลับมาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเหวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ๋ยก็อยู่ที่ อ่าหน้าบ้านหน้าเฮือนของลุงน้อยเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ มีทางบ่แสนเพิ่นก็มีอ่าข่าวดีว่าซั่นเนาะ
มาไม่หนาเลย
มาแจ้งให้กับทางลุงน้อยเพิ่นมื้อนี้ก็ได้
ดีกับไปสายเดียวอยู่
ลงมานำกันสี่คนมื้อนี้ก็ได้
มันยังไม่ได้มากับแล้ว
ฮ่าเด้อ โอ้
ครับเดียวก็ไป
ฮ่าเด้อ
ขี่รถได้ลามา
อดีตคนดังมาพบพ่อกับอดีตคนดังบัดนี้เนาะ
ดังคือเก่าบ่ได้ว่าอดีตเนาะโดยสบายดี
ยังดัง โดยเอาสบายดีเด้อเนาะบ่จิตน้องทงเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยนะ
สบายดีแล้วว่าดังก็ดังคือเก่า
อดีตคนดัง ยังดังคือเก่า แตกจะ
อ่า
เป็นอดีตไปแล้ว
แตกจะ เป็นอดีตไปแล้วว่าซั่น
เพลงคือเก่าเนาะ
อ่า
เอฟ ซีก็ได้
โดย
คือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านั่งลงเลยนี่
พี่น้องเอ้ย
มันแดดนะ
แม่นบ่เป็นเจ้าข้านยืนยักพอตะ
เออเนาะมันบวกกับมันแดดมันได้ดินั่งลงมันก็รอโลด
อ่า
คือรถบ่เบิ่งนะ
คือโลด
โอ้แม่นดิเนาะ
ก็ คือว่าไปทางไหนมานี่
ก็มานี่แหละหาลุงน้อยนี่แหละ
โอ
มาเล่นมาเยี่ยมยามก็บ่ได้มาดนแล้ว
้
ตั้งแต่พุ่นแหละ ตั้งแต่มาหาน้องน้อยเพิ่นตอนน้องน้อยเพิ่น
อื ม
เมื่อก็บ่ได้มาเลย
ยินดีนำเพิ่นอีกเนาะ เพิ่น อ่าได้ดีอ่าได้ทาง
แม่
เนาะ คือทาง
ว่ามื้อนี้บ่แสนเพิ่นมีข่าวดีได้อมื้อนี้แม่นบ่
เอ่อ
แม่นบ่ บ่แม่นแล้วเอาใบนั้นมาให้ซื่อบ่
มาหยัง
ใบ
ใบอ่ายังยืนอ่าแต่ดินเพิ่น
ใบตอนนี้บ่ยั่งยืน คือว่าถ้าถามกับเราก่อน
เนาะอย่าเพราะว่าไปก่อนเราได้ใจเราหายได้กันบ่มีฮะบ่จิต
เนาะ
ข่าวดียังติ
อืม
อ่าแต่ก็คร่าวๆอยู่เนาะอ่า
ยกก็เห็น หน้าซองแซงข้างในสิดอกพี่น้อง
คุ้นๆอยู่ อ่า
ช่องกับช่องบุญพระป่าบ่แห้งแล้ว
ช่องข่าวบ่คือเขาว่าบ่เตียงเพิ่นนี่บ่เห็นช่องข่าวเป็นช่องบุญหัวป่ารถ
อ่า แม่นๆแต่ก็
บ่อึกทึก
ก็ถ้าว่าเรามีข่าวดีเข้ามาเด็กก็ดีใจนำลาวเนาะอ่าบ่ว่าเรื่องหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย
แม่น
มีแต่ว่าที่แน่ๆนะถ้ารุ่น
เนาะ
ทางครอบครัวน้องลินดา
เอ้า
เอ้าเพราะว่าสิลงไปหาเพิ่นเด้
น้อง น้องลินดาโอ้
จะลืมบ่
เอ
บ้านล่าง่นะ
อจักแล้วจักแล้ว
บ้านบ้านห้างหมู่บ้านห้างเนาะ
ครับ เคยไปอยู่แล้วป่ะ
น้องทงเคยไปอยู่บ่
เคยไปบ่น้องโท
อันนี้บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้เลย
อยู่แถวนี้ยังว่าหมู
เนาะ
บ่เคยไป
บ่เคยไป โดยเอาบ่จิต
ไปอยู่ชื่อน้องทงเลย
ฮะ
เป็นจังได๋บ่ได้ให้น้ำบ่คำบ่เจ้า
ตาจนเลงเนี่ยเห็นว่าตาจนตู่เห็นว่า
เออ เนาะเฮ็ดกระโดกเรียดอกตอนเราให้กระทายลง
เอาถ่ายบรรยากาศดีแล้วเนาะบ่บ่คิดว่าสิเป็น้ได้นั่นซะ
จุ่มข่อยผู้นี่ก็อู บ่ตาก็จน
ฮะ
ชึม
ไม่ใช่หรอกว่าแต่บ่แต่สิให้น้ำคนไง
โอ
โอ้้ย
เดี๋ยวถามมันกว่า
บ่บ่อ่าตามีคลิปเป็นหลักฐานอยู่
เนาะขนาดบ่แสนขึ้นขึ้นยังให้
<laughs> เป็นจังได๋เป็นจังได๋พากันไปแล้วบ่
ไปแล้วแต่ว่า
ฮอดใช่ละ
ยังยังยังถามแล้วแต่ว่ายังไม่ทันได้ตอบ
โอ
กำลังเดินทางได้เบิ่ง
้น่าจะกำลังขวมนะกำลังขามพัง
อืม เพราะว่า คือรถน่ะรถบ้านเฮารถจะทึก
โอ้
โอ
เออ
เนาะ
้
ไปส่งอยู่ด้านนั่นก็เขาเจ้า นั่งรถเหมาเด้
โอ้ไปรถเมา
อ่านะเห็นอยู่พวกมันกายมานะแถวเทิกแล้วก็อยู่ที่นู่นน่ะ
อยู่เซโน
เขาให้เตียงถ่ายคลิปอยู่เนาะ
อ่า พ่อเขาให้เตียงอยู่เนาะอ่าจักเพิ่นส่งไผ
ก็บ่ฮู้ว่าเราส่งไผนั่นก็ได้
เออ
จะส่งบ่คำขึ้นพุ่นจักเหียกับเสาอิน
จังว่าเด้อ
ประมาณจักโมง
ที่นี่แหละว่าออกมาไปฮับเจ้า
พวมมากับเจ้าแล้วพวมไปรับเจ้าน่ะ
บ่บ่บ่จ้ะ
แสดงว่าเพิ่นแสดงว่าเพิ่นขึ้นมาเนาะ
อันนั้นรอบเที่ยงนะ อืมรอบเที่ยงเพราะว่าบ่คำรอบเช้าคนว่านะมีเขาบ้านเฮาหลาย
โอ้ เนาะ
โอ้ยน่าสิฮอดแถวพู้นแล้วเดี๋ยวนี้เนาะแถว
คน อืม
อ่าจังไดโคราชโคราชแล้วจัก
เนาะไปแบบ
ไว้ปานนั้นบ่
ไปก็แบบบ่ช่างบ่ลากันรีบอกคำกันเนาะพ่อสิเช็ดบอกนี้
เนาะ
เออ
ยันยันไห้แล้วก็
เนาะยันหมู่ให้นำบ่หรือว่ายันเอ่อนี่บ่ดึงได้หยังว่ายันข่อยไปนำบ่
เดี๋ยว
เห็นวิวข่อยด้วงอะบ่อยากชวนข่อยเลยนี่
ว้าวแน่นอนพี่น้องเนาะ
โอ้ ยเนาะ
ขอให้พบคนดีถ้าแก้ดีงานดี เงินดีพอ
เนาะ
อืม
ให้น้ำกันอืดกระทึก
อ่ามีเงินกลับขึ้นมาอ่าเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าใหม่
เนาะ แล้วก็อย่างไดจะมีเป้าหมายแบบใดบอกคำเนาะบอกง่ายอยู่บ่
ไป
ผู้เป็นนายผู้ครับ
ไปนะน่ะนำพี่น้องแต่ว่าพี่น้องก็คือว่าเนี่ยก็บ่เคยไปนำเขาจักเทื่อเดี๋ยวก็เห็นเขาเจ้าเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงหมูเนาะ
เออ อืม
มีแต่ว่าลงไปพุ่นกันเนาะลงไปพุ่นกับบ่ให้ปะทาง
ลงพาม พามหมู่
YouTube มาแหละพี่น้องเอ้ยกระทายให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่า
เนาะ
อันนี้สำหรับสิทายได้แต่ว่าความคิดบ่าวต้าก็ว่าน่า
ใช่ใช่ เอาแม่กระชันเราไปอยู่
โอ้ให้เอาไปอยู่
อ่าน่าจะทายอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
เออ
บ่ปะบ่ทิพคือว่านั่นแหละ
YouTube อ่ามันก็คือว่าอะไรก็พอมีรายได้เสริมถึงว่าช่วงสามเดือนได้ก็อย่ามัน ก็คิดจะว่าหยอดกระปุกออมสินพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เจ้าของก็เฮ็ดงานอยู่ติอ่ามีงานดักอยู่คือว่าเนี่ย
อ่า แม่นแม่น
คันมันสิมีเวลาได้ล่ะเบิ่งเด้เนาะ
ครับกลางคืนนั่นแหละเนาะ
น่าน่าจะมีอยู่เพราะว่าคนในบ้านก็ลงอยู่พุ่นก็หลายคนเนาะว่าตาเนาะ
ละเอียดเราว่าหลายคนอยู่เราว่า
หลายคนอยู่เขาบ่าวแก้วบ่าวหยังเพิ่นก็อยู่พุ่น
มีหมู่หลายดอกลงไปพุ่นนะแต่ว่า
อ่า ค่ายเคียง
เรื่องคิดฮอดลูกตอนแรกๆนี่แหละเนาะลูกก็คิดฮอดให้
เนาะ
อืม
น้ำตอนแรกๆแหละแต่ว่าผ่านไปทิศสองทิศแล้วก็
บด
ให้แน่อยู่ดอกเด็กน้อยนั่น
เนาะ
เดี๋ยวสิเอามาคุยให้เด้เนาะเพิ่นเบิ่งคลิป <laughs> สิฮอดเด้
มันก็
โอ้ยเราไล่เบิ่งคลิปมาเราถ่ายกับลูกเรานี่บัดไปอีกมันง่าย
เรา
เออ
อ๋ ไหนๆมันนี่ก็บ่เบิ่งแล้วเนาะ
บ่เบิ่งพอดอดบ่ได้ได้ว่าตา
มันหักเบิ่งเนาะ
อ่า
อดอดบ่ได้
เออ
เออ
หักเบิ่ง
และ
แต่คือว่าหั่นละ
เห็นว่ามาแล้วเล่นขึ้นมาเจอนี่คุณกินนี่
เฮ้ยนะ
เออแม่นหยังบัดนี้
มันคาบลูกอยู่เขาหูเด้
ฮะมีลูกบ่
เฮ้อ
ลูกมันอยู่นี่หูบักหลาย
อันนี้ได้
ว่า
เออคาบ
แม่นอยู่
เออ
มาแต่ผุด
โอ้ย
คาบมาที่เขาหู
โอ
แม่จะบ่น้องทก
้
อันนี้ก็
มันจิเห็นว่ามันคาบพุ่นแล้วแต่ว่า
เออ
เล่นลงนี่บัดเล่นไปตามเลยแต่เอ้ามันเขาหูใดบัดนี้เหีย
เอ
โอ
นะ
้
อ
เออ
โดยโดยก็คือว่าหั่นแหละมื้อนี้ก็ลงมาทางเฮือนลุงน้อยแล้วแต่ก็มีข่าวดีคือบ่จิตว่าหั่นแหละได้ยินบ่เสียนเว้าอยู่
เนาะก็ได้ยินเขาว่าเขาดี
แต่ว่าสิเป็นข่าวดีเรื่องหยังน่ะยังบ่จัก
เออ
อ่าต้องรอลุ้นเบิ่ง อ่า
เบิ่งเนาะ
มีแต่ว่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังไดเนาะ
โดย
อ่ะน้องทงก็ลงมาดูอยู่บ่หมู่บ้านกกระทัน
ก็ บางทีก็มาแน่บางทีก็บ่มาแน่
อื ม
มันก็คาแน่นะ
อ่ะ
ทางเพิ่นก็คาแน่
แล้วอยู่เพื่อนน้องก็บ่ลงไปจะโดนเลยซอยทางนั้นเนาะก็
เป็นจังใดเนาะมันมีแต่หมู่บ้าน
ต้นม่วงบ่แม่นเป็นหมากกับย่างอยู่จักปีนี่
หลังเฮือนเรื่อง
ดอกว่ามันมึง
อยู่ดีแม่ ฮะ
ม่วง
ดกอยู่บ่
<laughs> เด็กน้อยอันเด็ดไปกินบ่ละหมากมากันนะยังบ่ใหญ่ซ้ำ
เออ
โอ
เขาเขาน้องเขาแน่งก็แบ่งไปโรงเรียนเก่าอยู่เนาะ
้
ก็ไปอยู่
อืมไปโรงเรียนเก่าอยู่
เอาก็
เก่า
ตาก็บ่ได้ไปจะโดนแล้วเนาะ
คือว่าน่ะเนาะ เพราะว่า
มีโอกาส มีโอกาสไปก็ไปพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าดอกเนาะ
หนึ่งมากหน้างานเนาะบ่จิตเนาะอ่าอยู่คนละทิศละทาง
สิได้เห็นกันก็ทำให้กันวันนี้แหละพี่น้อง
คือเก่าคือเก่าหักแพงคือเก่า
น้องทงเนาะก็ได้รับการช่วยเหลือมาหลายแหละพี่น้องจนได้แบบว่า จ้างได้แล้วนะอ่าบัดนี้ก็แล้วแต่วิชาการไผมันเนาะ
จังได้
เนาะ
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้
ได้บ่
โยเนาะอ่า
พอได้อยู่
เรื่อง
พอได้อยู่
อ่าเรื่องนี้มันก็แล้วแต่วิชาการไผมันนะบาดนี่เนาะอ่
พอได้อยู่ว่าซั่น โดย
ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะทีมงานเพิ่น
า แหม
แม่นแม่น
ช่วยหลายเลย
เขามาแรกๆก็เห็นว่าใส่ เอฟ ซี เพิ่นก็สอนน้องทงเฮ็ด YouTube แน่ว่าซั่นเนาะ
โดย
น้องทงเพิ่นก็เฮ็ดได้เด้ฮะ
ก็คือเขาที่เขาทางแล้วบ่ฉันน้องโทงตอนนี้
อ่า
อ่าเรื่อง YouTube
ก็
เรื่อยๆบ่
พอไปได้อยู่
พอไปได้เอาถือว่าโอเคแล้วใช่เนาะ
อ่า เออก็คือกูฮอดบ่ตายพุ่นน่ะบ่ตะกี้
เนาะ คือข่อย
เป็นอายพุ่นแล้ว
คือข่อยกับบ่อคำนี่จักย้อนมือใดอ่าที่หลักก็คือบ่อคำนี่ไปก่อนข่อยแล้ว
อืม
เรียนก่อน
ตอนแรกก็ข่อยแล้วไปก่อนลาวผู้เชปูนผู้
อ่า
<laughs> เมืองพีนผู้
แต่ว่าเจ้าเจ้าไปอันนี้เนาะคือบอกคำเจ้าไปงาน
แต่ข่อยผัดบ่ได้ไปไกลคือว่าหั่นแหละ
ได้ว่ะ
แต่ละคน เอา
มีแต่ว่า
สู้ๆคือว่าหั่นละ
แม่น สู้เอา
เมียงบ่จิตเว้าว่าพื้นบ่คำบัดคือหันใจใหญ่แท้ ไปก่อนเด้อข่อยเด้อ
<laughs>
เอาก็คือว่าแล้วเข้าไปถามไทยกับลุงน้อยแล้วซะก่อน
เออ โอเค
โดย
อันนี้เนาะ
โอเค
โดย
โดยเอา
พี่น้องเอ้ยเออ
อ่า
สบายดีเด้อซะเนาะ
โดยสบายด
อ่าสบายดีพี่น้องสบายีดี
โดยสบายดี เนาะ
อ่าหลังไม้ไปรักเอามาน้อยเพิ่น
ไปไปพี่น้องเอ้ย อ่าโต น้องเอ้ยคุณออกมาละทางบ่เสียนเพิ่นก็ได้ อ่าโตเสกระบบใหม่แล้วแหละ อ้าวเฮ้ย
ปิดแล้วบัดนี้
ปิดบ่
แบตมันสิเบิดเด้นี่เนาะ
เรียบร้อยเนาะโดย
โดยสบายดี
เอาสบายดีเนาะ
โดยมาเวียดเนาะ
อ่าโตคือได้ยินว่า มาแจ้งข่าวดีว่าฉัน
มาแจ้งข่าวดีนะมาเวียด
เนาะข่อยก็ปวดเจ้าแล้วเนาะข่าวดีหยังฉบับนี้
มาแต่มาทางหญ้าได้เนาะ
อ๋อ โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
พออ่าพอเฒ่าอีหยังล่ะลืมชื่อแล้วแหละ
จักประตูยังพี่น้องเอ้ยเนาะรู้จักแต่ว่า
ผัวมีตู้พัน
แม่น <laughs> บ่รู้จักชื่อเพิ่นเนาะ
<laughs> โดย นั่นแหละเอาก็คือเฮือนลุงน้อยข่าวดีหยังก็
อ่ามามาแจ้งข่าวลุงน้อยอ่าจ้อน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะ
จ้อน้ำบาดาลให้เพิ่น
เอา
อยู่ดินใหม่เพิ่นแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาเวียดเลยเนาะ
จวดจัดแท้เนาะ
โดย <laughs> นี่ข่าวดีเข้ามาอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
นี่มุกดีใจน้ำเล่าใช่เนาะโอ
โดย้
มาแบบซ้ำซ้อนกันเลย
อ่า พอได้เพิ่นอ่ามีน้ำใช้แล้วก็ไปเฮาไปอยู่พุ่นก็เพราะว่ามัน อ่าสะดวกสบายแน่หั้นนะถ้ามีน้ำเนาะ
โอ้โดยโดยโดย
ก็เลยว่าเอามาแจ้งมันก่อนแต่ว่าหากหากยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดมื้อใดก็มาแจ้งมันก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะถ้าถ้าติดตามในคลิปพี่น้องเอ้ย
อืม ลุ่นชมเบิ่งใช่เนาะแต่ว่าคือ
อ่าดูชมเบิ่ง
นั่นเรียบร้อยแล้ว
อ่ามี
จดจ้าเรียบร้อย
มีแล้วพี่น้องเอ้ยมีเข้ามาแล้วเนาะ
ว้ายเนาะคือสิบ่เฮิงดอกแค่พังว่าวนี่เนาะ เอาเอาจะเบิ่งจะคอยเข้าไปแสดงความยินดีกับลุงเราสะก่อนซะเนาะให้บ่เสียนพัก
โดย เอ่อฮอด โอ้ให้กูว่าให้กูเข้าไปเบิ่งคอนเสิร์ตบ่
เศร้า เศร้าเมื่อยก่อน ฮะ
ประตูเพิ่นก็ให้กูเข้าไปเบิ่งคอนเสิร์ตบ่
เป็นแบบไหน
เบิ่งว่าเนาะมึงเนี่ย
โอ้ นี่บ่
คักดีเนาะ
โดยโดยโดยคักแน่นี่จะเบิ่งเข้าไปก่อนค่อยก็ได้
เออโดย
ฮะโจ้เนาะไปบ่ต้องเอ้ยบ่เสียนมาให้กลัวเขาเบิ่งคอนเสิร์ตเพิ่นว่า ฮะโจ้ไปต้องเอ้ย เนาะ เฮือนลุงน้อยว่าซั่น พบพ่อกันรอบที่สามที่สี่แล้วล่ะกับลุงน้อยเพิ่นนี่ก็ได้โดยเอาสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
อ๋อมันยังคืออยู่พร้อมหน้าเพียงตาลคักแท้มื้อนี้
ออกมาแต่สวน
<laughs> ออกมาแต่สวน
แดดโดยมาแต่ดินพุ่นแหละอนามัยลุงน้อย
สวนใช่นะ โอ้
มาแล้วมื้อแลงสิไปใหม่
ไปเอ่อพุ่นบ่
โดย
โอ
อนามัยแล้วแป้นเมื่อแล้วนะ
้ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วมีแต่จะขุดต่อออกหั่นแหละ
อ่า โดยโดยโดยดีมุกดีใจน้ำเนาะได้ที่ดินมากก็ย่องเลย
โดย
เออเป็นยังไงฉันแล้วระบ่เฮ็ดทั่วนะเฮ็ดระบ่
ยังไหนมีแต่ว่าพระมีว่าไปแทกไปอันนั้นสิก่อน
อื
เนี่ยเพิ่นยังว่านั่นอยู่
ม ดีมุกดีใจน้ำเป็นยังไงเมื่อวานนี่คือว่าเห็นไปเชิญอยู่บ้านโคกใหญ่พู
จากเพิ่นเชิญไปเด้ถึกไปไป้ตามบัตรเชิญลุงน้อยก็
โอ
เพิ่นใส่แล้วก็ไป
<laughs> เต็มที่เนาะวานนี่เนาะ
โดยโดนๆกับพ่อเท่านึงลุงน้อยก็สิบืสองปี
อ มทางป้าได้ได้ไปอยู่บ่
เพิ่นอยู่เฮือน
อ่าบัดน่ะน้องน้องมอมบ่
มองไป
โดยไปกับพ่อ
ไปอยู่บ่เจ้ากะ
ไป
เรียบร้อยเชิญซ้ายเชิญขวาเรือไปเชิญบ่
บ่นั่ง
เออบ่ได้ยืดเส้นครับ ว้ายเนาะ เบิ่งในคลิปลุงน้อยเห็นแล้วบัดนี้ว่า
ไปกับอ้ายนั่นแหละอ้ายแก้ว
<laughs> ทั้งโยกทั้งยวกเนาะ
โดย
เนาะเอ้าว่าแต่บ่เชนเพิ่นมีข่าวดีหยังเด้มื้อนี้
เพิ่นว่าสิมารุ่นว่า เจาะน้ำบาดาลนั่นแหละ
โอ
บ่เช่นมาบอกหั้นนะ
้ มีอ่าข่าวดีอีกแล้วเนาะ
โดย
อ่าตัวเรื่องที่ดินก็หากำลังผ่านไป
โดย
บัดนี้ได้รับข่าวดีเข้ามาอีก
โดย
คิดอยู่บ่ว่าสิได้จัน
ก็คิดอยู่แล้วเจ้าเพิ่น
<laughs>
ให้ก็สาธุ
โดยแปลกใหญ่อยู่เนาะทางเพิ่นเว้ามื้อน่ะ มันงงอยู่แต่ว่าจักแล้วบ่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางใด อ่าบ่เสร็จเพิ่นได้บอกแล้วบ่
บ่ บอก
ยังติ
ยัง
ฮะ <laughs> ง่วงหน้าถามกันแล้วบัดนี้เนาะ เออทางน้องมอมแล้วก็มือชื่อที่ดินก็บ่ได้ฮู้ล่วงหน้าเลย
บ่
อืม
กะทันหัน
กระทันหัน หากก็อ่าฮู้แต่ว่ามาฮอดอ่าเฮือนแล้วเพิ่นไล่ขึ้นรถเลย
โดย
จับจูดอย่างเดียวเลย
อืม
เออเนาะพี่น้องเอ้ยแบบงงๆเลยนะเนาะเมื่อเนาะทางลุงน้อยก็งงพอลุงน้อย
โดย
เห็นเบิ่งในคลิปบ่พอมีเพิ่นเฮ้อว่าลุงน้อยคือให้คักแท้ว่า
มันโดย
<laughs>
เออ
เข้ามาบ่ทันเนาะเมื่อเนาะตอนลุงอ่าเพิ่นให้ตอนอ่าทางพระอาจารย์เพิ่นบอก เออแต่ว่าทางน้องมอมน่ะหาก็มาแต่โรงเรียนมื้อนะ
โดย
โดย
เหมือนหาก็มาเยี่ยมมาพ่อกับแม่มื้อนั้นประจัก
โดยแม่น
โอ้มาเยี่ยมก็รับข่าวดีเลย
โดยแต่ว่าก็บ่รู้หยังเลยว่าเพิ่นบอกให้ไปขึ้นรถก็ไป
อืม อืมบ่ได้เอะใจหยังเลยบ่
เอะใจอยู่ว่าแปลกแต่บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นหั้นนะ
โอ้โหแต่ว่าเอ้าเพิ่นให้ขึ้นรถแล้วก็ขึ้น
โดย
คันเพิ่นเอาไปทิ่มก็ทิ่มซื่อๆ โอ้ยเนาะ ก็อุ่นใจแต่เห็นพ่อเห็นแม่ไปนำหั้นแหล้วเนาะอ่า คือทางลุงน้อยเพิ่นก็โอ้ยพังเราเว้านี่พาไปทั่วทีปทั่วแดน
แม่นแหละพูดแล้วปักสันเวียงจันทน์เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไปหมด
อืม นน้องหม่อมก็ได้ไปบ่
ไปแล้วจนเขาจะ
ไปนำกัน
ซื้อเอาลูกขายคอยซาลูกบ่บ่ขายคนคนปากเงิมจักแล้วบ่ฮู้เลยเฮ้ยปากเงิมเนาะ
ฮะ ผู้ใดอยากชื่อ
เออ
อืม
แต่ยังน้อย
ขายคอยซาลูก
แต่ยังน้อยๆพุ่น
แม่นแหละ
อ้ายเนาะคันว่าขายเพิ่นจะได้เป็นลูกคุณหนูแล้วจังเนาะน้องหม่อมเนาะ
บ่บ่ขายเด้ ลูกน้อยก็บ่ขายเอาไปนำหมด
<laughs> โอ้ยลูกทั้งคนเนาะเพื่อสิได้ออกมาม่วนง่ายถือผ้าคาท้องแปดเก้าเดือนเพื่อพี่น้องเอ้ย
แม่น ไปเผา ไปเผาสวนไม้ไผ่ให้เขาเดือนหนึ่งประมาณล้านหนึ่งนี่แหละเขาซื้อให้กิน
อืม เนาะ
ก็อยู่บ่ได้แล้วพาลูกกลับไปเวียงจันทน์คือเก่า นี่อันนี้ก็ยังน้อยๆแล้วสำนี่แหละ
ประมาณประมาณจักปีน้องมอมเพิ่นตอนนะ
โอ้จักปีเฮ้ย ห้าหกเจ็ดสามสี่ปีนี่เนาะ
ๆเออประมาณนั้นแหละ
ยังน้อยอยู่
เนาะก็คืออ่าลุงน้อยแม่นลีบอกว่าอ่าเพิ่นอ่าเจ้าที่เพิ่นมาบอกอีก
จำเถื่อแล้วบ้านชื่นก็มาเลยเออมาเลย
สามเทื่อแล้ว โอ
มาก็เป๊ะโป้เด้
้
แปโป้มันมา
เป๊ะโป้บัดนี้
แปโป้ได้
เอาเป๊ะโป้เฮ็ดแบบใดบัดนี้
แปโป้ว่าบ่ให้ตัดไม้แล้วก็บ่ให้จกดินจกหยังไปขายแล้วว่ะ
เอา
มาได้บ้านเชิญนี่บอกแม่แต่ละคนแม่แล้วก็บอกฉันนี่ก็เขาก็คิดอยู่ในใจแล้วไปทานพระผู้นี้แหละ
มาอีก เป็นเป็นอะไร
เพิ่นก็บ่ไล่นี่แล้วมีแต่ว่า เพิ่นก็คันยับยาใช้ช่วยก็ มีบ่อยู่ยังก็ไปแล้วลุงน้อยก็
ซ้ำเพื่อนไล่เลยนะ
เนาะ
เพิ่นไล่แล้วก็บ่ซ้ำเทื่อแล้วเออบ่ตีบ่ฆ่าดอก
สามสามเทื่อแล้ว อืม
ซ้ำเทื่อแล้วมา
ซ้ำ
แต่แต่
ไปโป้
ซ้ำ
เพิ่นแบบมาบอกธรรมดาสามัญเนาะแต่แต่
ก็บ่ได้มันเออ
แต่รอบนี้จำโป้เลย
จำโป้
ว่า
ไว้ตัดไม้แล้วก็ไปจกดินคอยไปขายบ่นั่นบ่นี่แล้ว
โอ้ลุงน้อยบ่ได้บอกเพิ่นบ่
เลยบอกบ่เคย
รถจกก็บ่มีว่าซั่น
บ่เคยจกจักเทื่อไม้ก็บ่เคยตัดตัดอยู่ไม้น้อยๆเล็กๆนี่แหละก็ไว้เฮ็ดหัวอยู่เทิงพู้น
จักเสียวจกจังไดว่าซั่น <laughs> อ
น้อยก็เอาอยู่ตัวนี้
ืม เนาะ
บ่ได้
แต่ว่าเรื่องไม้เรื่องหยังนี่ได้ตัดเนาะ
ไม้น้อยเลยเฮ็ดตัด
เนาะ
<laughs> ตัด
โยเนาะน้อยก็ไม้เพิ่นเฮ็ดจังได๋ซะ
โดยกะยาแล้ว
เออ แต่ว่ามื้อใดใช้สิไปอันทางดินใหม่อ่าย้ายไปพุ่น
น้อยก็ยังฮู้แล้วพุ่นไผน้ำบ่แล้วมันได้หน่อยก็ได้น้ำเรื่อยๆก็ไปแล้วได้ไปตัวดู
อืม คือคือได้น้ำนี่แม่นไปเนาะ
โดย
อ่า แต่ว่าสิได้เฮือนใหม่คือหมู่บ่นี่ก็ต้องรุ่นเนาะ
โดยยังบ่ฮู้เลยก็เลย
เอออยากได้อยู่บ่เฮือนใหม่
โย่ทางก็อยากได้หั้นแหละ
เออ <laughs> ก็เดียวว่ายังบ่กล้าเว้าคือมื้อนั้นอีกนะ
เอออยากได้หั้นแหละเรื่องอยากได้ลุงน้อย
เอออยากได้เนาะเออ
เออน้อยก็ยาช่องห้องห้องหนึ่งก็เอาเพิ่น
เนาะ
ให้บ่ติลุงน้อย
อืม
พอให้น้องเจ้าอยู่เนี่ยกับสองเท่านี่แหละ
โดยโดย สองเฒ่าทั้งน้องมอมเพิ่นนี่บ่สู้อยู่ดอกเนาะถ้าว่า
เอาเรียนหนังสือ อยู่แล้วได้แล้วก็ไปอยู่นำพ่อนำแม่แล้วบัดนี้
อืม บัดนะวันจันทร์วันคานมานี่คืออยู่จังไดอยู่น้ำป้า
โดย
อืม
ป้าโรงเรียนมันใกล้เด้
โอ้
เที่ยวไปเที่ยวมาก็มาอยู่มานอน
คือคือเฮียนอยู่ไสก่อนเนาะ
เฮียนเฮียนนี่คือช่องปี
เรียนอยู่อุดมวิไล
อุดมวิไล
หลักเจ็ด แล้วบอก
หลักแปดนี่นะ
เออ
ตลาดหลักแปดนี่บ่
โดย
โอ้ โดยโดยโดยฮอดห้องใดล่ะ
มห้า
โอ้ใกล้สิจบแล้วได้ซะเนาะจบมานี่ไปเฮียนหยังต่อ
ว่า สิไปเรียนหมอแต่ว่ายังบ่แน่นอนเพราะว่าย้านมีทุนบ่หรือบ่มี
โอ้โธ่ ไปเฮียนหมอผู้มันก็ซ้ำสิได้เชือดคนแล้วเนาะ อ่า ผู้ใดใส่ติ่งแตกมานี่นำรถ <laughs> โอ้ยหยอกเพิ่นชื่อดอกเนาะแต่ว่าถ้าว่าเป็นไปได้ก็คือมักในสายนี่เนาะ
โดย
อืม เอาจะดีแล้วแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก็เริ่มนี่เนาะเป็นก๊อกๆแก๊กๆมาแม่นจับขึ้นเชือดรถ
โดย
<laughs> ลูกสาวเป็นเพศเป็นหมอก็ดีมุกดีใจน้ำเนาะแต่ว่าสิเป็นไปได้
มันเป็นไปได้
คุณหดหยดถึงบ่เวทเอ้ย
เนาะ เป็นจังได๋ซะมือมาเขามาถามที่ดินมาเอะใจอยู่บ่
โย่กะบ่าวแซนก็มาถามเจ้าถามนี่แหละ
คือ ก็สิว่านี่เห็นลุงงงมื้อน่ะอ่ามื้อเพิ่นชื่อดินให้นะ
โดย
มาว่าเว้าซำนี้ว่าลุงเราบ่คิดเลยบ่ว่ะ
บ่และยันว่าเว้านำผู้หนึงแล้วก็ย่านะคือไปนั่นน่ะนะ
เออ งงยังงงอยู่
โดย ยันว่าคือว่า พอโตๆไปหมู่ชีว่าอันนั้นเฮานะ
เออ <laughs> เอาถ้าเบิ่งเด้อเรื่องเฮือนเด้อฉบับนี้เด้อ
ฮู้อยู่หน่อยกะ โดย
รุ่นเบิ่งฉัน
ก็คือว่าเว้านำผู้นี้ผู้นี้ก็นั่นน่ะยันหมู่ชี ตำนี้ลุงน้อยอะนะ
อื ม
เมื่อก็คิดแบบนั้นนะ
เนาะ ว่าแต่ในนี่นี่ปลูกหยังนี่ฉลุงในรอบๆเพื่อนหลังเก่านี่
ผักหญ้าคาแข้งมะเขือผักอีตู้แล้วก็บักอื้อ
หนึ่งอยู่ปัจจุบันนี่ ทางนั้นคือคืออยู่
แม่นแหละ
อืม
คือกันหมดผักอีตู้แล้วก็บักบวบ
โอ้
หมากอัน นั่นแหละคือ
คือ
อืมว่าแล้วตั้งแต่มายังบ่เคยเลาะเบิ่งจักเทื่อ
ไปเบิ่งนะ
ให้เลาะเบิ่งอยู่บ่
ให้ล่อเอาแหละ
ชูเราไปเหยียบเบี้ยงพลิกตายเบี้ยหนึ่งสิบ่ให้ซะบ่
บ่บ่เป็นหยังเลยให้เจ้าเลยแล้วแหละ
โอ้ยมันตายเลยไม่ยาวเนาะ
บ่
เหยียบได้แล้วก็ยาแล้ว
บ่จิตก็มาล่อไปล่อแล้วไปล่อ
โอ้เพราะว่ายังบ่เคยเลาะเบิ่งจักเทื่อใดคือทั้งเฮือนทั้งชานก็บ่กล้าขึ้นดอกจ้อยถึกอ่าของดีลุงน้อยเพิ่น
บ่บ่มีได้บ่มีหยังของดีมีแต่ยาปลาร้ายาดิพ่อ
บ่มีบ่ หันเด้นั่นแล้วของดีเนาะ
ไปล่อเบิ่งบ่เวียด
เอาก็ดีมุกดีใจน้ำเด้อลุงเด้อเนาะที่มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นสิทางสร้างให้
โดย โดย
ได้นำบาดาลบัดนี้เนาะ
โดย
ถ้าได้แล้วก็พุ่นแล้วบัดนี้ย้ำย้ายใช้ช่วยไปอยู่ที่ดินใหม่ เออแต่ว่าสิหาผู้ใดสิมามั่งกระตูบให้บาดนี้
จักบ่แซนว่าจังสิมาอีกรอบหนึงเขาแซนว่า
เอาแล้วสงสัยอยู่เด้อเห็นเนาะ <laughs> อืมเอาเอาเอารุ่นเบิงรุ่นเบิงเนาะแต่ว่าเอา
แต่ว่านั้นนี่ก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะ โดยโดย
เอาเด้อลุงน้อยเด้อบาดนี้เจ้าสิได้เฮือนใหม่แล้วเด้อบาดนี้ <laughs> เออถ้าว่าได้เฮือนใหม่นี่ยันกลัวฮอดไปดองสาวลำพรเพิ่นเนาะ
จักบ่เวียดจักบ่แซนแล้วบ่ฮู้แล้ว บ่ฮู้แล้วเออ จักแล้วบ่ฮู้แล้วเจ้าก็ฮอดคือกันฮอดหมดทุกคน
เออ
แบ่ได้นะแบ่สด
บอกก็เดี๋ยวว่าเรื่องนี้หรือผีหยอกบ่เอาได้เนาะ
แบ่กับไก่นี่ก็
โดยโดยดีมุกดีใจนะเว้าแล้วก็เบิ่งก่อนเด้อเลาะเบิ่งก่อนโดยโดยไปเถอะเนาะลุงไปหาแนะนำแน่แนวใดแน่เป็นตาเด็ดใจถงเมื่อนี่เนาะ
โดยโดย เออได้ได้ได้
โดยเอาสบายดีเด้อน้องมอมเด้อเนาะโดยแต่ทั้งป้าเนาะ
โดยสบายดี
อ่าเบิ่งหาป้นเครื่องปลูกของลุงน้อยเพิ่นซะก่อน เอาแล้วพอดีได้ซะเนาะลุงน้อยนี่
อันนี้
พอดีปิดใจถุงไอ้นี่เนาะ
โดยโดยให้ป้าจะเป็นเบิ้งเครือน้อยๆเป็นหมาก
เนาะ
สองหมากนะ
ปลูกปลูกวันยังนี่
วันประหัตได้ปลูกเลย
เน่าได้นี่เนาะ <laughs> โอ
โดย ปลูกวัน้ประหัต
โดยโอ้คือเอ้าน้ำนี่เอาไม้ใช้ฉลุง
เพิ่นซอยเรือตัวนี้หั่นลาย
โอ
มือแล้วลุงน้อยใส่อยู่ตลาดโลกแน่อีกกันนะ
้ อืมบ่ได้เคยฮู้ได้ว่ามีแท่งน้ำมันนี่นะ
เพิ่นซอยเรือทางนี้ เพิ่นซอยเรือโดย
โว้ยเนาะ คือทั้งนี้นี่เป็นอ่าบ่อล้างถ้วยล้างบวง
โดย บ่อาบน้ำก็อยู่หั่นแหละ
โอ้มา หน่วยบัดน้ำใช้ได้ฉลุงเอามาแต่ใช้
น้ำใส่ก็ ลุงน้อยก็ใส่มาตลาดโลกนะฮะ
เอาน้ำมาแต่พุ่นผู้
เออแม่นแหละ
โอ
อันนี้ก็น้ำใส่เพิ่นซอยเรือ
้ อยู่นี่ก็บ่ได้มีน้ำก๊อกน้ำหยังบ่ฉลุง
บ่น้ำนก น้ำมาด้านนั่น
คือซื้อ ไปซื้อเพิ่นบ่
เพิ่นซื้อให้
เพิ่นซื้อให้
ให้แต่เฮิงแหละเออ
โอ
เขาส่ง้ผิดเลย
แต่ว่าใช่แต่ละมื้อก็เอาในนี่แหล้วถ้าเบิดแล้วสมมุติว่าน้ำนี่เบิดแล้วเด้บัดนี้
บัดใช้บัดบ่ มื้อเช้าแล้วก็ลุงน้อยไปเอาอยู่ตลาดโลกเพราะว่าตัวนี้ก็บัดใช้บัดบ่นะ
โอ้คือไปเอาเทื่อละทางละใด
เสริมกัน โดย
ปอดโถมันแม่นเชียงอันนี้ก็โรคเรียแท้นี่
หมกบวบมันพันมาแต่เวียดนามเลย
ปอดโถ
เจ็ดมากได้ปิดแล้วได้ได้แนวมันก็เจ้าจะได้ก็จะให้ป้าเจ้าให้มันแก่แล้ว
โอ้
กินนี่ว่านในบ่าวเวท
หวานบ่
โดย
ถ้ามันได้หลายมากก่อนที่อ่าซื้อเมื่อหนึ่งกิน
บ่ว่าชื่อแรกได้ให้เจ้าพี่เลยเลย
หน่อย
ลุงน้อยก็ให้พี่
โอ้เนาะเดี๋ยวนี้เกิดมากห่างหินแล้วเป็นโชคเป็นเคน
ได้เจ็ดหมากแล้วลุงน้อยปิดกินแน่แล้วก็
โอ้
โตเอานั่นสองหมากไปเฮ็ดแนวแล้ว
โดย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  โอ้มาทางนี้ก็เป็น สวนผักสวนหญ้าคือกันเนาะลุงเนาะ
โดยเออทางหลังบ้านนี่
สิถามเบิ่งซะก่อนเป็นจังไดคือมักปลูกแท้มะเขือนี่
ปลูกเพราะว่าขายมันเป็นราคาดีเลยเขาซื้อ้ดีนี่หมักถั่วแห่หมักเป็ดปีนี้บ่ได้ปลูกถั่วแห่แล้วก็หมัก้เป็ดก็บ่ได้ปลูกเพราะว่า
โอ โอ
มัน ขึ้นไปขึ้นมาก็จักเจียนเคลื่อนเมื่อใดนะลุงน้อยก็อยู่นำเพิ่นน่ะนะ
โดยโดย อ่า
ปลูกพอได้แก้ไขอันนี้
เนาะผมพี่น้องเอ้ย ปุผู้ใดแก้ไขว่าแต่ไปดองชาวลำพอนเพิ่นมื้อนั้นน่ะผู้ใดมาหับเอา
รถอัน ลุงแก้วได้
ลุงแก้ว
เออลุงแก้วเพ น้องพามีนี่
โอ้โดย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 
ขี่รถเก๋งเพิ่นนั่นแหละไป ลาตีน้องมอมแล้วก็
ติดรถน้ำเพิ่นไป
โดยเพิ่นมารับเอาอยู่หอดเฮือน
อื มคักแน่ดีพักที่โทมิตู้เก่งพัก เก่งอ่าเฮ็ดเข็มเนาะเข้าท่าอยู่ แต่ว่ามามื้อนี้ก็บ่ได้ซื้ออ่าแนวเย็นๆมาต้อนลุงเราซ้ำเนาะ
บ่บ่เป็นหยังแล้ว
บ่เป็นหยังเนาะเบิ่งซะอ่าทางบ่เวียดจะเอาเงินให้ลุงเพิ่นก่อนจักสิบจักซาวเนาะเพิ่นน้องเนาะพอได้อ่าซื้อยาชมยาสูบคันสูบยากันเนาะเอาสลุงเนาะ
บ่บ่ได้สูบยาได้ลุงน้อยนะอ่าขอบใจเด้อ
โดยกินกระพงกระเพกับชุดแล้วเนาะ
ขอบใจ
อ่าแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ
โดย
สู้ๆเด้อลุงเด้อเนาะก็ดีมุกดีใจน้ำที่สิได้อ่าน้ำบาดาลบัดนี้เนาะ
โดย
ดีใจอยู่บ่ได้ยินบ่เสียนว่านั่นนะ
ก็ดีใจแล้วลุงน้อย
เพราะอยากเสด็จเลย
ดีใจแหละ <laughs> ก็ถามว่าอันนั้นอันนี้น่ะจะให้ลุงน้อยนะ
<laughs> เอออืม
ถามแต่ว่า เรื่องว่าทุกข์ยากก็ทุกข์ก็ลีเลยพาลูกห่อห่อก็ว่า
โด ตอนแรกนะลานได้ว่าสิเป็นคนเข้ามา จวดสะก่อนยังไงบ่เชนเพิ่นเข้ามาแจ้งว่า
อ่า โดย
เออใช่ลุงน้อยเพิ่นงงอีกก่อนบ่วะ
อ่า พระแจ้งก็ดีใจคือกัน
โอ้ย
เจ้าแจ้งก็ดีใจ
บ่แล้วลานเข้ามาลานสิบ่เว้าเรื่องอันนี้นี่ให้เว้ามีสองสามอย่างให้คิดซะก่อน
โดย
คิดสิเป็นหยังเด้อว่าซั่นเนาะ เอาก็คือสิแบบซี่ลุงเอ้ยเนาะจังได๋ก็สู้ๆเด้อเนาะ
โดยโดยโดย
ดีมุกดีใจน้ำที่สิได้อ่าไปอยู่ที่ใหม่แล้วล่ะถ้าว่าได้น้ำคันบ่ไปนี่ ยันเรือแต่หู
โดย
ท่อไปเบิด
แม่นละ
โน่ <laughs> เอาก็คือสิแบบซี่ละเนาะว่าทั้งหัวทั้งเขเราคักแท้นี่
งวดไปขายเช่าได้สิบห้าพันนี่
โอ้อันนี้ขายอีก
สองเถื่อไปขายเลยได้
โอ
โลหนึ่งสิ้บห้าได้
โลหนึ่งสิบห้าพัน
โดย
อืม
ไปขายแล้ว
เอางานดอกบ่เวียดสิมาพูดน้ำลุงเพิ่นนี่แล้วใช่เนาะคันบ่มีก็
เออได้มาเอาโลลุงน้อยให้พี่เจ้าให้พี่
เอาให้พี่อีกแล้ว
ให้พี่
โอ้ยก็สิบ่ได้เงินจักเทื่อแล้วใช่เนาะโดยโดย
กันเขามีแนวให้เด้ให้หมดทุกคน
<laughs> อืมโดยโดยน้ำจิตน้ำใจว่าฉันแลกเปลี่ยนกันเนาะลุงเนาะ
โดย
โดยเอาก็คือสิแบบซี่แหละเนาะโดยเอาสบายดีเด้อสลุงเด้อเนาะ
เออ
โดยสบายดีเนาะสู้ๆทั้งลุงน้อยก็ได้ไปจ้ะเนาะ
โดย
ให้ลุงเพิ่นเข้าห่มเข้าเงาซะก่อนพุ่นทั้งบังอื้อเพิ่นก็จึงได้นี่เกิดลืมอยู่ของเจ้าอีกบ่น่ะลุง ข่อย เจ้าจะพาเอิ้นลุงเนาะไปข่อยสิป่นนี่แล้วนี่ พาเอิ้นไปหั่นนะข่อยว่าผิด มังอื้อแล้วนี่เช็ดข่อยอะไรจักหมากมื้อนี่นะ <laughs> อ่าว่าหยอกว่าแซวกันไปเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้พุ่นทั้งน้องโมเพิ่นเฮ็ดปุ้ย หนุ่มรถจักรห้างเนาะพี่น้องเนาะในเพลงเพิ่นมีอยู่ <laughs> เอาก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าเนาะบ่ผิดเราผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอโทษของ เอฟ ซี กันเด้อสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้บ่เวียดเองก็คือใช่ขอลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอา เจ้าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย